จะไปไหนก็ไป
ครับ เอ้า ทำไมอ่ะ ไปส่องไฟนะ หรือ
เออเออขับ
เราไปหาพี่โจมายังอ่ะ
ไปมาละมันจะทะเลาะกัน
ว่ามันร้อนนะแอร์ในรถอะ
หืม
อากาศมันไม่ค่อยดีอ่ะเปิดกระจกไหม มันร้อนๆนะ
ไม่จะไปไหนถ้าไปเหรอไปถ้าไปเลย
เอาแต่รอได้อ่ะ
ไม่พี่โอคือรู้
น้องว่างไม่เคยมีผัวหรอกนะแต่น้องว่างให้คำปรึกษาได้นะ
ไม่รู้
夜の街迷いしけカレーの乱歩どこから来たのよみすぼらしいね。
ทำไหมไม่แต่คือเอาจริงๆคือแบบ
เธอจะไปไหนอ่ะ เธอ
ว่า
จะไปไหน
ไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวอยู่กับวังนั่นแหละ
เขาไปก่อนเนาะ
อือฮึ
ครับ เราขอด้วยได้ไหมอะครับ
เอาบีรู้ไม่ได้เป็นบีเบ้าแล้วเหรอ
ไม่ได้ไปละ มึงขับเลยจะไปไหนก็ไป
ครับ เอ้า ทำไมอ่ะ ไปส่องไฟนะ หรือ
เออเออขับ
เราไปหาพี่โจมายังอ่ะ
ไปมาละมันจะทะเลาะกัน
ว่ามันร้อนนะแอร์ในรถอะ
หืม
อากาศมันไม่ค่อยดีอ่ะเปิดกระจกไหม มันร้อนๆนะ
ไม่จะไปไหนถ้าไปเหรอไปถ้าไปเลย
เอาแต่รอได้อ่ะ
ไม่พี่โอคือรู้
น้องว่างไม่เคยมีผัวหรอกนะแต่น้องว่างให้คำปรึกษาได้นะ
ไม่รู้
ถ้าเธอต้องเลือกระหว่างเขา และฉันถ้าเป็นอย่างนั้น เธอไม่ต้องเลือกฉันเลย ใช่ไหมอะ น้องว่างลองดูเบ้งไหม
รู้เวลารู้ไป stream เราแต่ว่าอะไรใน stream โจอะ
รักกันมันก็มีแต่รอกันน่ะ
รู้ไม่เคยกดโจจริงๆนะเพราะแบบดู รู้ไม่อยากกดจริงๆเขาใจปะ ผัวแล้วงั้น
บัวพี่เผาไม่ใช่บัวน้องหวังเลย
งามผัวไอ้พาแล้วมึงจะไปอยู่ทำไม
ก็พี่เผาฟ้าดูแล ฟ้าดูแลเฉยๆนะ
อืม
เดินเลยพี่เผาเบอร์ก็ฮุบเลยวางนะ เอาแม่งเลยนะ
ไม่แล้ว แล้วไอ้เนี่ย มันชื่ออะไรวะกระติบกระติบกระติบเหรอ กระติบปะวะชื่อกระติบปะวะ
ที่ไหนอ่ะ กระติบคือใครอ่ะ
กระติบอะกระติบที่มึงไปตอเขาไว้ที่ร้านเขียวอะ
พี่เผาเหรอ พี่เผาต่อเหรอ
อ้าวไอ้เผาเหรออันนั้นไอ้เผาเหรอไม่บอกเนอะสรุปไอ้เผาเลยหวัง
พี่เผา
เออไอ้เผาไอ้ดาจิมทักมึงมาทักมาหามึงปะ
เอาทางมาเขาบอกว่าเขามาเร็วครับผม
แล้วมึงบอกอะไร
ไม่ได้ตอบมาให้ทำไรอ่ะ
มาน้องเวกก็อีกคนนึง
ให้ตอบอะไรอ่ะ มันจะเต็กพี่ดู ไม่ใช่จะเต็กกระเป๋าอ่ะ
ใครใครจะแต่กู
ได้จิ้มไงแบบไม่ถึง
เวอร์
ไม่ใช่ที่หมายถึงว่า เขาเรียกว่า
เออบอกมาเรื่อง
คนที่ทักงงไหมถ้าเป็นพี่กระเพราพี่กระเพราก็จะเลือกต่อน้อยนะ
เราคือจะบอกว่ากูไม่เรียกต่อเหรอ
คนไม่ใช่มันเขาเรียกว่าสเต็กไข่สเต็กมันนะงงไหม มันก็แบบว่า กระเพราจมพูดแบบว่าตบที่อ่ะ
เรื่องเลยครับ
คอมดี คอมแรง
กระเป๋า มีแก๊งไหมฮะ
หมอไม่มีเหรอ
ใช่ไหมครับ
หมอหก
ปลอดภัยครับ
หมอนอนไหนครับผมนอนน้อย
เดินทางปลอดภัยครับ
นอนน้อย นอนเยอะๆนะครับ
เอ้า
เมื่อกี้กัดขาดเท่าไหร่300อ่ะ
ใช่
ปลอดภัยครับ
ก็เลยบอกว่าถ้าเกิด
เดี๋ยวสมหวัง
200ก็ เพิ่มเลย แต่กัดเอาไปก่อน
สวัสดีครับ
เขาส่งเยอะเหรอ
ไม่รู้
จ่ายสิครับ ขอบคุณครับ
ไม่รู้ว่าพี่หยกถ้าแบบถ้ามองตาม story ก็ไม่รู้ว่าแบบรู้ผิดอะไรอะเข้าใจป่ะ
เพลงของฉันนั้นทำให้เธอ
คือปกติไม่มีนะแบบว่า
มาแล้ว
มันคงเมิน แต่มันจะมอดใช่ไหมเอ้ยพี่เอ หืมสั่งไปซื้อข้าวแต่โอเหอะตลกอะไรอะ ไม่รู้อะรู้ก็แบบ
เพลงของฉันนั้นทำให้เธอสบายใจ
อะอะไรพี่ว่าไง
สักครั้งก็จะเห็น
ข้าวมัน
อ๋อยัง ว่าแล้วไง
สูดลมหายใจที่
ไอที
โทษที <laughs> หายไปแล้วหนูไม่รู้เลย
แก้ขัด ขอโทษพี่ขอโทษครับ
หมอหายดี
หมอครับผ่านแล้วครับ
หมอให้ดีแล้วครับ
โอเคครับผม
ทำให้ผ่านการเจรจาผ่านรถผ่านถนนจราจรและเป็นเพียงประชากรและไม่ใช่เทวดาเอาบางทีผมแย่ ชอบทำตัวหน้าถีบผมเลยชอบทำให้เธอเหนื่อยเธอว่าแล้วเธอก็ต้องว่าอีกผมเลยเลือกที่จะ
มันมีที่แบบ
มือขวาจับกีตาร์ดีร้องเพลงที่สุดแสนโรแมนติกเอาให้เธอยิ้มจนหน้าฉีกผมไม่ได้เก่งชีวิตยังไม่ winner ให้เธอมาก่อนในฤดูของ winter ผมไม่ได้หล่อเหมือนกับจัสตินบีเบอร์แต่ผมน่ะสามารถที่จะพาเธอไปดินเนอร์แล้วก็พาเธอไปเป็นแต่ที่เคยเป็น silver พาเธอไปช็อปพาไปซื้อคอนซีลเลอร์รถธรรมดาถึงมันไม่ใช่บีเมอร์ที่แค่แล้วเข้าใจไม่ต้องใช้ลง inner ผมมีความสุขจนตาแตกอยากจะมีเธอไว้ในยามแก่ผมไม่เคยที่จะอดยิ้มความเครียดทั้งหมดทิ้งลงไปที่บางแห่งเปิดเพลงเพลงนี้ด้านในงานแต่งวันไหนไม่เจอก็ทรมานแหละบางวันผมต้อง
เห็นน้องว่าไปจัดการมันไหม
คนที่เคยตามแต่ไหลผม
มองหาแล้วค่ะ
ให้ดัมบีรูเสียใจอ่ะ
ไม่ต้องทำงานก็ได้เธอต้องน่ารักใส่ผม
โชคดีครับ
บีรูเสียใจไหม พี่รู้เสียใจ
ว่าไง
เสียใจไหม
เสียใจเลย
อ้าว ให้บอกจะดารอกันนะเอาแม่น้องว่างไปขาแกล้งมันเลยมาปิดปากมันนะ
เอ้ยกูได้ล็อกเลยปะ
ถ้าบีรู้เสียใจนะ
ตามไปเหอะเลิกเลยเถอะ
โอเค ขอบคุณราคามันก็มีแต่รอการบ้างแล้ว หน้ามันรั่วเงี้ยเรื่องมันรั่วเงี้ยก็อุดนะ ก็อยู่ที่ว่าจะเอาอะไรอุดแน่ เอาทิชชู่อุดมันก็อยู่ได้ไม่นานนะ ว่าแต่มันต้องเอาอะไรอุดอะมันถึงจะอยู่ได้นานนะ ถ้าพี่รู้
หืม
ถ้าเรื่องมันรั่วเงี้ยหน้ามันขาวเงี้ยมันเราต้องเอาอะไรอุดอะ ให้มันอยู่นานๆน่ะ
แล้วทำไมเรือถึงมันทำไมเรือถึงรั่ว
ก็เพราะว่า มันไม่เข้าใจกันไงเรื่องมันก็เล็กรู้ว่า งงอะ
แล้วคนบนเรือผิดอะไรอะ
ก็ด่ารอกันไงก็เลยต้องหาอะไรมาอุดแน่
อย่าใช้คำว่าทะเลาะกันนะกูไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ
เดี๋ยวต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจกันน่ะ มูเต ลูอะอะอะมูเตล
สุดท้ายใหู้เราเข้าใจนะคะไม่เข้าใจก็แค่นั้น
คนเรามันก็ ไม่เข้าใจกันแน่ เลี้ยงไม่เหมือนกันแน่ เกิดมาไม่เหมือนกันน่ะ ความคิดมันก็ไม่เหมือนกันเดียว ก็ละครึ่งด่างแน่ ถ้าครึ่งด่างไม่ได้ก็ตัดไปเลยนะ ไม่ต้องโรยแล้วยางมาตรงยางมาต้อยนะ
ทำไปเถอะ
ใช่สมไฟเลยนะ พูดทำไมนะ แต่เวลาที่ดีที่สุดก็ต้องอยู่ด้วยกันนะ
อ่ะแม่มันจะกลับร่างไอ้เผาเนี่ย
ความเงียบมันไม่ได้ช่วยอะไรนะ
ไอ้เนี่ยมาเหรอ ไอ้เนี่ยมาเดี๋ยวกลับร่างอ่ะ
ไม่กราบแล้ว เป็นเนี่ย ไม่พี่รู้ย่าอย่าหนีสิ อย่าเปลี่ยนเรื่องอ่ะ
ช่างมันไม่อยากคุย
<laughs>
กินเต็มหมดยังไม่หมดอะไม่อยากกินแล้วอะ มันหมด feel ในการกินแล้วอะ
ไม่ใช่ไม่รักแต่เพราะว่าเราเข้ากันไม่ได้จริงๆความทรมานที่ยังติดอยู่ในหัวใจของเราสองคน จะเจ็บแค่ไหนก็ต้องยอม
พี่รู้เบอร์เบ้งยัง
ลิขสิทธิ์เนี่ย
ไม่ลีกาที่ร้อง กูก็อยู่กับมึงเนี่ยสีฟ้าเนี่ย
ไป มึงถ้าเราจะนั่งฟังเพลงเราไปฟังที่อื่นไหม ที่นี่มันแบบ
อ๋อ
เราแบบไปที่ดีๆแล้วเราแบบ ไป
น้องมีน้องมีน้องมีดีดีดีมามาขึ้นมา
ช่วยรับสายหน่อยนะทักไปเธอก็ไม่ตอบเธอเริ่มหายบ่อยละ แค่อยากรักษาเธอไว้ตลอดเหมือนกับตอนที่ผมรักษาควันไว้ในปอดอะ